ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ແລະ ຕ່າງປະເທດເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິມາກິນເຂົ້ານອກບ້ານຢູ່ແຄມໜອງ ໜອງສະເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກະຊິມາເຮັດເມນູປີ້ງປາ ຕຳໝາກຫຸ່ງໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກະເຮົາໄດ້ເປັນໝາກຫຸ່ງເຫີມມາເນາະ, ແມ່ເພິ່ນກະຊິກິນໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ, ເພາະວ່າຖ້າຕຳໝາກຫຸ່ງເຫີມນີ້ເພິ່ນຊິກິນ, ຖ້າໝາກຫຸ່ງດິບແລ້ວເพิ่ນກິນບໍ່ໄດ້ເນາະ. <laughs> ແມ່ເພິ່ນເອົາໝາກຫຸ່ງໃຫ້ນາງໂສນກິນພີ່ນ້ອງ. ໂຕນີ້ອີກ. ເອົາໂບ ເຮົາປະປາໄວ້ນີ້ ເພິ່ນຈະບໍ່ງັບພີ່ນ້ອງ, ເพิ่นຮູ້ໄດ໋ ຢ້ານຄົນຮ້າຍເນາະ. ເຮົາລະໂຍນໝາກຫຸ່ງໃຫ້ເພິ່ນ ເພິ່ນກໍກິນໝາກຫຸ່ງໝາເນາະ, ເພິ່ນກໍຊິຮູ້ຈັກຄວາມເຕີບ.
ໄດ້ແລ້ວ ວັນນີ້ເຮົາໄດ້ປາມາປີ້ງແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເກືອບແມ່ນບໍ່ໄດ້ກິນປາເນາະມື້ນີ້ ມັນຫຼູດກໍມັນ. ໄປ ວັນນີ້ເຮົາຊິເອົາໄປເຮັດປີ້ງປາກັນເລີຍ.
ອັນນີ້ກໍຄືປາທີ່ເຮົາເອົາຂຶ້ນມາສົດໆໃໝ່ໆເນາະພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ໄດ້ <laughs> ຈັກສົດບໍ່ສົດເນາະ, ມອກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ, ແຕ່ວ່າມັນຍັງບໍ່ແອັກຊີເດັນ. ໂອ້ຍ <laughs> ມັນຍັງບໍ່ໄດ້ສະມົວເລ່. ເຮົາກໍຊິມາປີ້ງປາເນາະ. ຕອນນີ້ປີ້ງປາເຮົາກໍໃກ້ຊິສຸກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ, ເຮົາກໍຊິມາລົງມືຕຳໝາກຫຸ່ງກັນເລີຍ. ຕອນນີ້ກໍຮູ້ສຶກວ່າຫິວເຂົ້າບໍ່ໄຫວແລ້ວເນາະ, ເຮົາກໍຊິມາລົງມືກັນເລີຍມື້ນີ້. ເອົາເຜັດໆ ຈວດໆໂລດມື້ນີ້ເນາະ.
ອ້າຍ ຄັນແບອອກແລ້ວໄລ່ເມືອເລີຍ ຄັນແບອອກຄ່ະ.
ສາມ ສີ່ ຫ້າ ໂອ້ ຫົກ ເຈັດ ພໍບໍ່ນ້ອງນ້ອຍ? ພໍບໍ່? ແປດ ເອົາແປດໜ່ວຍ. ໃສ່ກະທຽມບາດນີ້ ນີ້ ມື້ນີ້ກະ ໂອ້ຍ ຮ້ອນອົບເອົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຮ້ອນແຄ່ອາກາດກໍພໍນະ ເງິນໄມ່ຕ້ອງ. <laughs> ຮ້ອນແຮງມື້ນີ້ຫາ ແບບຄັນລົມກໍເປັນລົມຮ້ອນຫັ້ນນະ. ອັນ ຫຍັງເກາະ 38 ອົງສາພີ່ນ້ອງມື້ນີ້ເນາະ, ສູງສຸດແມ່ນ 39. ໂອ້ຍ ຈັກຊິຢູ່ແຈໃດເວົ້າກັບນ້ອງນ້ອຍ. ເອົາອອກອີກນ້ຳຕານ ເພາະວ່າໝາກຫຸ່ງມັນຫວານແລ້ວເນາະ. ເຮົາກໍຊິມາຕຳກັນເລີຍບາດນີ້. ອັນນີ້ກໍຊິເປັນແຈ່ວຕັບໄກ່ບ່າວອ້າຍນີ້ພີ່ນ້ອງ. ປາດໂຕ ແຊບຂະໜາດໃດນີ້. ເຮົາກໍຊິເອົາມາກິນກັບມື້ນີ້. ມາລົງມືຕຳກັນເລີຍ. ມາບາດນີ້ລົງມືຕຳກັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນກັບໝາກຫຸ່ງລົງໄປເລີຍເນາະ. ເລີ່ມອົດໃຈໄມ່ໄຫວແລ້ວຈ້າ.
เริ่มเซาส่วงจากการเป็นไข้เป็นไอกะรู้สึกหิวข้าวบัดนี้พี่น้อง ตอนที่ว่ารู้สึกบ่สบายเนาะกินข้าวบ่ได้เลย กินข้าวบ่แซ่บ ตอนนี้กะยังหายดีคักแล้วกะหิวหันหิวนี่ <laughs> ป๊าดเป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆนี่ นี่ นี่ มาบัดนี้ พร้อมเสิร์ฟกันเลยปลากะสุกแล้วตอนนี้เนาะมา
สบายดี
สบายด
สบายีดี
มาบัดนี้พี่น้อง
อย่างนอน
จวดๆนำกัน นี
ผัก่สลัดกรอบๆแจ่วปาก
กำลังหาเฮ็ด เวียกแล้วไม่เมื่อยเนาะกินข้าวแซ่บแซ่บเลย
ไม่อย่างหนึ่งเลยจ้ะ
ตำบักหุ่ง
ปิ้งปลาฮ้อนๆเลยพี่น้อง
กำลังอยาก
ของมักบ่อายตำบักหุ่ง
ตำเผ็ดๆเลยมื้อนี้พี่น้องจัดจานขนาดเลยเนาะแม่หวาเพิ่นว่าลงมือก่อนเพิ่นสิถ่ากินต้มไก่นำหลังเพิ่นกำลังไล่แบเมือ
อืม
อืม
อืมครับค่ะ
มา
แซ่บบ่เผ็ดๆของมักบ่อายเอ้า
กับสลัดกรอบ
ปลาตัวใหญ่
เอาหนุ่งน้อยป่ากับผู้ดีกินแรงเลยเนาะ4โตได้4โตมื้อนี้ขอโซยตำบักหุ่งก่อน
ตำบักหุ่งแซ่บ
ๆปลากรอบๆกินมื้อใดก็แซ่บมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยตำเฮาอืม
ปิ้งแบบบ่ต้องใส่ขี้เนาะแซ่บ
ปลาสดๆปิ้งใหม่ๆแซ่บ
อืม
อันนี้คือต้มไก่ใส่สมุนไพรเนาะ
ต้มไก่บ่อาย
ต้มลองเชียงเนาะ
อืม ต้มไก่ก็แซ่บ
แจ่วตับแจ่วตับคุยมา
อืมแจ่วตับหลายขนาด
บ่มีลมเลยเนาะว้าฮ้อนแท้
40 องศาเพิ่นว่ามื้อนี้
อบเอาขนาด
อืม
สุดยอดเลยพี่น้องอ่ะ
อุณหภูมิบ่ปกติเลยเนาะ
แม่น
อืม ไหนดู
ฮ้อนเกิน
เพิ่นว่าทางภาคกลางภาคอีสานเนาะคือคนลาวนี่แหละพี่น้องเอ้ย40องศา
อืม
ฮ้อนสุด
กำลังหิวข้าวเนาะ
นับมาบ่อายอีก
พอแล้ว
ชิมต้มไก่บ่อายก่อน
อืม
แต่ว่าคนลงน้ำนี่หนาวแล้วพี่น้อง
อืม
ตอนนี้บ่
อยู่เทิงพันฮ้อนอยู่น้ำพันหนาว
ไปจ้ะ โดดน้ำ
อืม
ใส่สมุนไพรครับเนาะ
เบิ่งปลาบอน
อืม
อืม
ปลาโดดจากมองอะนะตัวใหญ่ๆ
ได้ตัวละโลไป
อันนี้ปลาปากหรือปลาหยัง
ปลาปาก
ปลาปาก
ปลาตะเพียน
จงไว้ให้แม่เพิ่นปลานิ่นแล้วเนาะ
อืมตัวนี้
กลางบ่หลาย
จะบอกก้าง
อืม
ร้อนมาก
อืมครับ
ฮ้อนค่ะ
อืมไข่
เอาไว้ให้แม่มันไข่มันค่ะ
เดี๋ยวให้เบิ่งไข่
เอาไข่ไว้ให้แม่หวากินพี่น้อง
ปาโถ
เต็มท้องเลย
อืมแต่แซ่บแท้
เดี๋ยวให้เบิ่ง
ปลาไข่นี่ เดือน11พี่น้องแซ่บ
พี่น้อง
อืม
ไข่เต็มท้องเลย
เสียดายบ่ให้เพิ่นไข่ออกก่อนเนาะ
อืม
ยังหลายเนาะยังหลาย
โอ้ลูดกันหลายโตขนาดเลย
ไข่อ่อนตัวนะ หัวมองเขาน้อยเลยหลุด
มองเจ็ดยังบ่อยู่ มันต้องมองแปด
อืมผม
ผมใส่ปลา
เฮ้ย
เผ็ดเนาะ
อืม
แต่ว่าแซ่บ
บักหุ่งเหิ่ม
เมื่อวานนี้กับเพชรเมื่อวานนี้กับ
ซุป
อืม
สุดยอด
อืม
เหงื่อไหลไข่ย้อย
อืม กินแล้วโดดน้ำ
สาวซุกมั่งมักสลัดอันนี้กรอบ
โดดน้ำก่อนก็ดีเนาะ
กินแล้วโดดน้ำจากเมื่อ อย่ามองเลยจากเมื่อ
อืม
อาบน้ำมีบ่มือเนี่ย
ใส่ไปอีกบ่ฮะ
อ่ะเนี่ย ถืออีกแล้ว
อืม
โบ๊ะโบ๊ะ
มาทุก ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด อันนี้ก็เผ็ด
อืม เผ็ดฮ้อนเข้ากันปลาตัว
คันหนาวคันไหนได้เนาะนี่ผัดฮ้อน ปลาโท แสบท้องยาวๆเลย
ปลาเผ็ด
ต้มไก่ก็ยังอยู่หรอก ให้แม่เพิ่นกินต้มไก่
5-6 โมงตอนนี้
อ่า เกือบ6 โมงเกือบ 18 นาฬิกา
ขำไวขนาดเลย
ขำลงบาทเดียวนะ
นัวคักเนาะ
ต้นสมุนไพร กินเลย จะนอนรับ
นอนรับหรือนั่งหัว
อืม
ตอนหิวข้าวกินอย่างแซ่บเนาะ
อืมครับ
อืม
มาแล้วไม่หวามาแล้ว อืม
ปลาข่อบ่เคยถึงมองจักเทื่อ
อืม
มันโดดออก
เก่ง ปลาคอฮะ
มามาเด้อ มากินไข่ปลา
<laughs> สบายดีมาแต่ไกลเลย
ไรนะบ่
มาแม่มานั่งนี่
ได้แล้ว
เพิ่นนั่งตั้ง
แม่มาไข่ปลา
แม่นั่งตั้ง
เออ เมื่อไรเบ้ขึ้นเข้าห้องด้วยกันเลย
มองไข่ปลาแม่
อืม
อ้าฮอน
ปลาก็
เอาปลานิลมาให้เรา
อะไร
มองไข่ปลาก่อน
ปลา เนาะ
ปลานิล
แม่
อืม
ไข่ปลา
อืมมึงไม่เสียเอา
ว่าบีปลาบ่คะ
เรามาขมเลย
ขี้ปลา
เอา
อืม จำแจ่วตับ
ไปเช้า โอ้แซ่บ
อะไรแบมาแม่
อืมไรเบ้มือห้อน
แม่เฮาอยากดื้อช่วงนี้บ่อยากเมื่อ
เฮ็ดคักหลาย
แสบท้อง
อืม
โอ้แซ่บ พี่น้องชีไทยชีลาวชีต่างประเทศ กินตำมะฮุ่งน้ำตกเขียวเด้อ
แซ่บหลายมื้อนี้พี่น้องเลย
ปิ้งปลาตำมะฮุ่งแซ่บหลาย
เอาบ่วงลง
ไข่ปลาไข่ตัวหนึ่งก็ได้ปลากระหลายเนาะ
ลายค่ะ
อืม
เดี๋ยว11แห้งแซ่บแล้วไหมเนาะไข่ปลาเนาะ
อืมอืม
ไข่โอ้แห้งหลายกว่านี้
อืม เอามาช่วง
ครับก็
เบิดแสงแดดแล้ว
อืม
นางโสนอ้าว
กินเปล่าๆเนาะ
นางหมู
บางแซ่บ
นางหมูคิดว่าโสน นางโสนคือหมูเลยพี่น้องหมูดอนเฮา
ปล่อยเพิ่นหาเลาะรถ
มี FC เพิ่นถามว่าสาวซุกสิเลี้ยงอีบ่หมูค่ะวะ เพิ่นแซดมาเนาะ
เดี๋ยว วางแผนใหม่ก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
อาบน้ำ
หมูอาบน้ำ
เอาบ่เห็นละ ลงน้ำละ
เด้
สีคือดินเลย
อาบน้ำ
บ่เพชรขนาด
หอยนี่
ทำไมแม่
เนี่ยไข่มันก็อิ่ม
อิ่มบะ ไข่ลายเนาะ
กินไข่ก็พอแล้วเพิ่นว่า ว่าจะเอาปลานิ่นให้แม่พี่น้องเอ้ย
อืมกิน กินไปจังหน่อยนึง
ปลานิล อ่ะ
พอดีแซ่บโตซับนี่ปลานิล
เผ็ดไม่ไหวเลย
ลงน้ำ
เพชรลงฮอตคางพี่ สุดยอด
ลงน้ำเดี๋ยวก็เศร้าฮ้อนเอง
ขำแล้วบ่กล้าลง <laughs> ซีมไข่ปลาแม่หวาก่อน ขมขมขมใส่ปลา
โตเกียวใส่ลายโพด
เพชรได้บางเพชรอันนี้
คิดว่าสิบ่เผ็ดเนาะ
เมื่อวานนี้ก็ว่าเพชรแล้ว
เบี้ยเบี้ยมาเบิ่งมาปานนี้
มันมีเพชรกว่า
ลงบีให้แม่
นี่ตัวแซบเลยนี่
ไข่เลย
อ๋อฮอนฮอน
ปานนี้ก็ให้อีกบ่
ไข่ ไข่แต่ว่าป่นแล้วนั่นนะแม่ป่นขี้มันละ
เบิ่งมาชิม
ตัวน้อยๆหลายหลายไม่ใช่มันไข่ออก
แม่นบ่ไข่
แม่น
ตัวเขาป้อยแบบนี้ หากันใหญ่ใช่ไหม
ไข่ปลานิลพี่น้อง
รู้ไหม
ลูกมันมา
ไข่ปลานิลมันเป็นแบบนี้เนาะ
อ่ะโตเกียว
โอ้ขมขนาดเลย
อืมกินได้เนาะ
ลุงน้อยเพิ่นฮ้อนบ่ไหวแล้วพี่น้องเพิ่นลงไปยามมอง ลงไปอาบน้ำก่อนเพิ่นว่า
ไปเฮ็ดน้ำพื้นน้ำไผ่แล้ว
ไปโดนน้ำหนองแล้ว
ฮ้อน
อีหยังแม่น้ำพื้นไผ
ลูกน้องมันใกล้พื้นใกล้ไผ่หลายมันฮ้อน
พี่น้องเฮ็ดหลายก่อนสิเมื่อเนาะเฮาสิมา อย่ามองก่อน
มีโอ้ มีอีกเสย เอาไว้ปิ้งมื้ออื่นเช้าพี่น้อง ช่วงนี้หาน้ำแห้งเนาะน้ำแห้งลง ปลากระถึกดีดี เอา ไปวันนี้เอาไว้เมื่อปิ้งมื้ออื่นเช้าพี่น้อง
เอาเมื่อปิ้งเพื่อน
นี่
ไปเมื่อ
ซุมเพิ่นกันนั่งกินข้าวต่อพี่น้องเลย
เอ้าค่ำแล้วก็ค่ำไว้ก็บ่อยู่ได้แต่เวียน
<laughs> มืดแล้วพี่น้องตอนนี้กันเนาะ
ยามค่ำก็ค่ำแล้ว
คำไว้ไวสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนครอบครัวสาวลาวเซโน Family ให้มีรายได้เนาะพี่น้อง สบายดีเด้
สบายดี
อ บ๊ายบาย